กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้เราจะสรุปเรื่องราวของโจ้จุมคำหรือว่าโจ้น้ำท่อมกันเพื่อนวัยรุ่นสายห้าวกินข้าวในคุกกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาชื่อว่าโจ้กันเพื่อนโจ้เองนะเป็นวัยรุ่นสายห้าวเป็นวัยรุ่นเห่อหมอยกันเพื่อนวันดีคืนดีเขาก็ไปเที่ยวกับเพื่อนของเขาโจ้เองเขาจะเป็นนักท่องราตรีกันเพื่อนชอบไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ตรงนี้เองเขามักจะมีปัญหาเนื่องจากว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นเจ้าที่อยู่แถวกันทรลักษ์อยู่แถวศรีสะเกษเวลาไปเที่ยวเขาก็จะโชว์กลางโชว์เก๋ากันเพื่อนเต้นยักไหล่ยึกยักยึกยักลักษณะเป็นแบบนั้นไปบางทีก็มีคนเขม่นบางทีก็มีคนหมั่นไส้บางครั้งก็มีเรื่องมีราวต่อยตีกันกันเพื่อนนี่คือพฤติกรรมของโจ้จนกระทั่งในวันที่ 18 มกราคม ปีพ.ศ. 2568 ตัวของโจ้เองก็ไปเที่ยวเหมือนเก่าเหมือนเดิมจังหวะนั้นเองเขาก็มีเรื่องอีกแล้วกันเพื่อนมันเป็นสันดานของโจ้เวลาไปเที่ยวแล้วมักจะมีเรื่องปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกันเพื่อนเขาเป็นหัวหน้าการ์ดชื่อว่าบูนตรงนี้เองเขาก็เลยเชิญโจ้ออกจากร้านกันเพื่อนบอกว่าไปไปไปชิวชิวชิวลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของโจ้ก็เลยออกจากร้านมากันเพื่อนตรงนี้เองสร้างความไม่พอใจให้กับเขาเป็นอย่างมากไอชิบหายกูเป็นเจ้าถิ่นมึงมาไล่กูได้ยังไงตัวของโจ้ก็เลยเปิดก่อนกันเพื่อนใช้ขวดตีหัวตัวของบูนดังเพรียงกันเลยทีเดียวกันเพื่อนลักษณะแบบนี้บูนก็เจ็บสิครับหลังจากนั้นบูนก็เอาคืนกันเพื่อนคือบูนตัวเขาใหญ่กันเพื่อนตรงนี้เองตัวหนาปึกเขาก็เลยตะตุ้มมุยไปที่หัวของโจกันเพื่อนต่อยไปหลายทีดังโป๊บะโบ๊บะลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของโจถึงกับเซถลากันเพื่อนร้องดังเองเองเองให้ไม่ใช่นะครับอันนั้นมันหมาร้องดังเอ้ยเอ้ยเอ้ยด้วยความเจ็บปวดกันเพื่อนจังหวะที่บูนตีเสร็จแล้วตรงนี้เขาไม่ได้ซ้ำกันเพื่อนเหมือนว่าตีสั่งสอนเขาก็เลยเดินหันหลังให้ปรากฏว่าตัวของโจ้มันตัดสินใจกันเพื่อนไปเอาปืนมากันเพื่อนเป็นปืนไทยประดิษฐ์ไม่ทราบขนาดมาไล่ยิงตัวของบูนบูนเองก็พยายามวิ่งหนีกันเพื่อนสับตีนแตกใส่เกียร์หมาแต่เขาวิ่งหนีไม่ทันกันเพื่อนลูกกระสุนปืนมันไวกว่ากันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงดังขึ้น3นัดกันเพื่อนเจาะทะลุร่างของบูนไป2นัดเจาะทะลุพลเมืองดีอีก1นัดกันเพื่อนเสียงร้องระงมกันหน้าผับโอ้ยโอ้ยโอ้ยบูนเองร้องครวญครางกันเพื่อนพลเมืองดีก็เช่นเดียวกันต่างคนต่างร้องกันเพื่อนจังหวะนั้นเองตัวของโจ้มันเห็นผลงานว่ามันยิงบูนได้แล้วมันก็สับตีนแตกใส่เกียร์หมาหนีไปในความมืดกันเพื่อนบทสรุปสุดท้ายตัวของบูนเสียชีวิตส่วนพลเมืองดีบาดเจ็บสาหัสกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้เองผมจะสู่เรื่องราวของโจ้น้ำท่อมหรือว่าโจ้จูนคำวัยรุ่นเห่อหมอยรายนี้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST เขาถูกออกหมายจับข้อหาอะไรบ้างเนื่องจากว่าตอนนี้เขายังไม่ถูกจับกุมคลิปนี้มีคำตอบกันเพื่อนมาฟังเรื่องราวของโจ้วัยรุ่นเห่อหมอยที่ต้องไปนอนกินข้าวในคุกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ถ้าหากเขาถูกจับได้อ่วมอรไทยแน่นอนมาฟังเรื่องราวของเขากันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ผับแห่งหนึ่งบริเวณศูนย์การค้ามาทวีพลาซ่ากันเพื่อนตั้งอยู่ที่ตำบลหนองหญ้าราชอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษกันเพื่อนศรีสะเกษกันเองกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาชื่อว่านายจักรพงศ์กันเพื่อนนามสกุลจูมคำอายุณปัจจุบันนี้21 ปีกันเพื่อนชื่อเล่นว่าโจฉายาของเขาก็คือโจจูนคำหรือว่าโจน้ำท่อมกันเพื่อนสำหรับตัวของโจเองเขาเคยมีประวัติกันเพื่อนก่อนหน้านั้นปีพ.ศ. 2562 เขายังเป็นเยาวชนอยู่เขาได้ไปก่อเหตุพยายามฆ่าคนกันเพื่อนไปเที่ยวงานรถแห่ไปเที่ยวงานหมอลำแล้วพกปืนไปด้วยเกิดเหตุทะเลาะวิวาทเขาก็เลยชักกระเจียวออกมาชักว่าวให้ไม่ใช่นะยอกยอกตรงนี้เองเขาชักปืนออกมากันเพื่อนไล่ยิงคนแต่ตอนนั้นเองยังไม่มีใครตายมีแค่คนบาดเจ็บเขาก็เลยติดคุกไปกันเพื่อนเป็นคุกเยาวชนติดอยู่ประมาณ 2-3 ปีหลังจากนั้นเขาก็พ้นโทษออกมากันเพื่อนตัวของโจเองเขาจะมีภรรยาสาวสวยหน้าตาดีชื่อว่าน้องฟิล์มกันเพื่อนอายุประมาณ 18-19 ปีหลังจากพ้นโทษออกมาตัวของน้องฟิล์มก็ไปรับจบรับเจ็บตัวของโจกันเพื่อนมากหลายผู้ชายทรงเอเคยติดคุกมาตรงนี้สาวๆชอบกันเพื่อนทรง bad bad มีรอยสักหน่อยๆสาวๆบอกว่าเห็นแล้วน้ำเดินกันเพื่อนน้องฟิล์มก็เลยแต่งงานกับโจกันเพื่อนหลังจากนั้นก็เปิดกิจกรรมขายน้ำกระท่อมซึ่งอยู่ในบ้านของโจกันเพื่อนขายทั้งใบขายทั้งน้ำให้กับวัยรุ่นในพื้นที่วัยรุ่นในพื้นที่ก็เลยรู้จักเขาเขาก็เหมือนขาใหญ่กันเพื่อนมีวัยรุ่นมากหน้าหลายตาแวะเวียนมาซื้อน้ำกระท่อมแวะเวียนมากินน้ำกระท่อมที่ร้านของเขากันเพื่อนเขาก็เลยกลายเป็นคนกว้างขวางให้ไม่ใช่นะกว้างขวางกันเพื่อนตรงนี้เองอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอกันทรรักษ์ทีนี้ตัวของโจ้เขาเป็นนักท่องราตรีกันเพื่อนตรงนี้เองเขามักจะออกเที่ยวกลางคืนเวลาไปเที่ยวทีไรก็มักจะมีเรื่องมีราวกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของเขาเองเป็นขาใหญ่เขาก็มักจะแสดงกล้ามดากมักจะแสดงกล้ามตูดกันเพื่อนตรงนี้ให้คนรู้ว่าเขาเป็นขาใหญ่เต้นยึกยักยึกยักสายเอวไปมากันเพื่อนใครเห็นไม่พอใจใครเห็นแล้วเตะตาตรงนี้เองก็จะมีเรื่องมีราวกับเขากันเพื่อนตัวของโจเองมันไม่ได้กลัวเนื่องจากว่ามันเป็นเจ้าถิ่นมักจะพกปืนไปยิงข่มขู่ชาวบ้านลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนจนกระทั่งวันที่ 18 มกราคมปีพ.ศ. 2568 กันเพื่อนตัวของโจก็ชวนสมัครพรรคพวกประมาณ 2-3 คนนั่งรถกระบะไปกันเพื่อนมุ่งหน้าเข้าไปยังเขตอำเภอเมืองกันทรารักษ์กันเพื่อนเพื่อไปเที่ยวผับที่บริเวณศูนย์การค้ามาทวีกันเพื่อนตรงนี้เองมันจะมีผับอยู่กันเพื่อนตัวของโจ้เขาไปประจำถือว่าเป็นลูกค้าประจำกันเลยทีเดียวเขาไปเที่ยวผับแห่งนี้มาบ่อยแล้วกันเพื่อนตัวของโจ้กับเพื่อนของเขาก็ไปนั่งในร้านกันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะนั้นเองกันเพื่อนตัวของโจ้ออกลวดลายสไตล์เจ้าถิ่นกันเพื่อนเต้นยึกยักยึกยักอยู่ภายในร้านปรากฏว่าโต๊ะข้างๆเขาหมั่นไส้เอากันเพื่อนไอชิบหายมึงจะเต้นอะไรนักหนาก็เลยมีเรื่องมีราวกันกันเพื่อนเกิดการเขม่นกันผลักกันไปผลักกันมาด่าทอกันกันเพื่อนช่วงเวลาประมาณตี 2ของวันที่ 19 มกราคมปีพ.ศ.
2568 กันเพื่อนมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวกัน ตรงนี้เองเหตุการณ์เหมือนจะบานปลายกันเพื่อนปรากฏว่าหัวหน้ากาดกันเพื่อนแกมีชื่อเล่นว่าบูนกันเพื่อนชื่อจริงๆว่านายเชิดศักดิ์เงาศรีอายุ 40 ปีกันเพื่อนแกทำงานเป็นกาดที่นี่มานานกันเพื่อนก็เลยตัดสินใจระงับเหตุนี้โดยการเชิญตัวของโจ้และชาวคณะออกจากร้านกันเพื่อนบอกไปก่อเหตุที่อื่นอย่ามายุ่งแถวนี้อย่ามาก่อเหตุตรงนี้มีการเชิญออกไปกันเพื่อนตัวของโจ้ตอนแรกก็เหมือนจะเดินออกมาดีๆกันเพื่อนโดยมีบูนหัวหน้ากาดเดินออกมาส่งกันเพื่อนเดินออกมาส่งอย่างดีกลัวว่าเหตุการณ์จะบานปลายกันเพื่อนปรากฏว่าพอมาถึงหน้าร้านกันเพื่อนตรงนี้เองมันมีขวดเบียร์วางอยู่ตัวของโจ้ได้ตัดสินใจกันเพื่อนหยิบขวดเบียร์มาแล้วเอาสวมใส่กระเจียวแล้วชักว่าวเบาๆให้ไม่ใจนะตรงนี้หยอกหยอกกันเพื่อนตัวของโจ้ได้ตัดสินใจหยิบขวดเบียร์มากันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็หันหลังฝาบกันเพื่อนตรงนี้เองตีไปที่หัวของบูนกันเพื่อนบูนเองถึงกับเสดิร์ดกันเลยทีเดียวไอชิบหายมึงมาตีหัวกูทำไมตรงนี้เองบูนก็รู้สึกโมโหกันเพื่อนโจ้หวดไปเต็มแรงกันเพื่อนหลังจากนั้นก็เป็นทีของบูนกันเพื่อนทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่าโวยกันเพื่อนตัวของบูนเขาใหญ่กันเพื่อนเขาก็เลยตาตุ้มมวยกันเพื่อนเอากำปั้นแก่นๆตีไปที่หน้าของโจกันเพื่อนอัดไปหลายหมัดตีไปหลายครั้งกันเพื่อนเสียงดังโบะโบะโบะกันเลยทีเดียวกันเพื่อนโจเองถึงกับเซตุปัตตุเป๋กันเพื่อนเกือบหลับแต่เขากลับมาได้กันเพื่อนตัวของบุญใส่โจไปหลายหมัดกันเพื่อนยับกันเลยทีเดียวกันเพื่อนตัวของโจร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดเอ้ยเอ้ยเอ้ยลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนถูกกระทืบเอาถูกตีเอาลักษณะแบบนี้ก็ต้องลองกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของบูนกันเพื่อนเขาก็เลยลดลาวาศอกกันเพื่อนเห็นว่าโจ้เจ็บปวดแล้วตรงนี้เหมือนตีสั่งสอนกันเพื่อนตัวของบูนก็เลยเดินถอยห่างออกมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาไม่คิดว่าเหตุการณ์จะบานปลายกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของโจ้กันเพื่อนหลังจากมันถูกกระทืบหลังจากมันถูกตีตรงนี้กันเพื่อนมันได้ตัดสินใจกันเพื่อนวิ่งไปที่รถมันกันเพื่อนในขณะนั้นเองมีเพื่อนของโจ้กันเพื่อนจากกล้องวงจรปิดเห็นได้ชัดว่าเพื่อนของโจ้เอาปืนมาให้กันเพื่อนพร้อมกับส่งเสียงเป็นคำพูดภาษาอีสานบอกว่าเอามันเลยเอามันเลยเอามันเลยลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนเหมือนว่ายุส่งเหมือนว่าบอกให้โจ้ยิงกันเพื่อนหลังจากโจ้ได้ปืนตรงนี้มาเขาก็ตัดสินใจวิ่งตามบูนไปกันเพื่อนจังหวะนั้นเองบูนกำลังหันหลังยังไม่ทันระวังตัวยังไม่ทันระวังตนกันเพื่อนเสียงโจ้ตะโกนมาบอกว่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนตัวของบูนหันไปมองนิดนึงกันเพื่อนจังหวะนั้นเองเขาคงเห็นว่าโจ้ถือปืนมาก็เลยสับตีนแตกใส่เกียร์หมากันเพื่อนพยายามวิ่งตุเลงตุเลงหนีความตายกันเพื่อนตัวของโจ้ไม่ลดลาวาศอกกันเพื่อนวิ่งตามมาแบบติดระยะประชิดประมาณ 1-2 เมตรกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็กดไกไป3นัดแบบเน้นๆกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปังปังปังนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของโจ้กันเพื่อนตัวของบูนพยายามโดดหนีกันเพื่อนดังฉึบฉับฉึบฉับแต่ตรงนี้เองเขาช้าไปกันเพื่อนเขาไม่สามารถหนีวิถีกระสุนตรงนี้ได้กันเพื่อนกระสุนวิ่งแหวกอากาศดังตะแนวตะแนวให้ไม่ใจนะดังฟิว เจาะทะลุล่างของบูนไป2นัดกันเพื่อนตรงนี้เองเข้าบริเวณแผ่นหลังทะลุหน้าท้องอีกนัดหนึ่งเข้าบริเวณอกซ้ายกันเพื่อนตรงนี้เองทำให้เขาล้มทั้งยืนล้มขมำกันเลยทีเดียวกันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะนี้เองนะก็มีกระสุนถูกพลเมืองดีกันเพื่อนชื่อว่านายสุทัศน์ซ่อนทรัพย์กันเพื่อนอายุ 27 ปีเขายืนอยู่ใกล้ๆวิถีกระสุนกันเพื่อนเจาะเข้าบริเวณหน้าแข้งขวาถึงกับกระดูกหักกระดูกร้าวกันเลยทีเดียวกันเพื่อนสองคนนี้ล้มฟุบไปพร้อมกันกันเพื่อนสองคนนี้ร้องระงมกันเพื่อนนั่นก็คือตัวของบูนกับตัวของสุทัศน์ร้องระงมหน้าร้านผับกันเพื่อนตรงนี้เองร้องเสียงดังลั่นกันเลยทีเดียวเอ้ยเอ้ยเอ้ยถูกยิงแล้วถูกยิงแล้วจังหวะนั้นเองตัวของโจ้กันเพื่อนมันเห็นผลงานมันเข้าเป้ามันเห็นว่ามันยิงคนได้มันก็เลยตัดสินใจสับตีนแตกใส่เกียร์หมาหนีไปในความมืดกันเพื่อนเพื่อนของโจ้ที่ตามมาประกบตรงนี้ก็วิ่งหนีไปกันเพื่อนปรากฏว่าเพื่อนของโจ้สะดุดขาตัวเองล้มคุบหนูกันเพื่อนภาษาอีสานเขาเรียกว่าคุบหนูหลักไม่ดีทรงไม่ดีก็เลยล้มหน้ากระแทกพื้นกันเพื่อนพลเมืองดีเกือบจับได้อยู่แล้วแต่มันไม่หลับมันกลับมาได้กันเพื่อนเพื่อนของโจ้ก็เลยลุกวิ่งตามโจ้ไปหลังจากนั้นคนกลุ่มนี้ก็ขับรถกระบะหนีไปกันเพื่อนเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายก็ตามมากันเพื่อนทันทีที่สิ้นเสียงปืนทันทีที่มีคนล้มฟุบตรงนี้มีคนรู้แน่ๆว่ามีการยิงกันกันเพื่อนผู้หญิงบางคนก็วิ่งหนีตายผู้หญิงบางคนก็ร้องกรีดกราดวายวายวายเกิดอะไรขึ้นบางคนก็เยี่ยวกับปีบกันเพื่อนบางคนใส่กางเกงขาสั้นไปตรงนี้เยี่ยวลาดน่องกันเลยทีเดียวกันเพื่อนจิ๋มเปียกจิ๋มแฉกกันไปกันเพื่อนบางคนก็วิ่งหนีตายบางคนก็เข้าช่วยเหลือมันแล้วแต่สติของแต่ละคนกันเพื่อนมีพลเมืองดีบางส่วนพยายามเข้าไปประถมพยาบาลตัวของบุญและตัวของสุทัศน์กันเพื่อนหลังจากเหตุการณ์คลี่คลายนะครับคนร้ายหนีไปตรงนี้เองก็เลยมีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กันทรรักษ์โทรแจ้งกู้ภัยไม่นานนักกู้ภัยก็มาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากันเพื่อนกู้ภัยก็พยายามปฐมพยาบาลร่างของบูนกันเพื่อนรวมถึงร่างของสุทัศน์ตรงนี้เองปฐมพยาบาลอยู่นานสองนานหลังจากนั้นก็พาตัวของสุทัศน์และตัวของบูนส่งโรงพยาบาลกันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะที่รถวิ่งไปวีวอวีวออยู่นี่เองตัวของบูนเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหวกันเพื่อนกระสุนตัดขั้วหัวใจเขาได้เสียชีวิตในเวลาต่อมากันเพื่อนส่วนตัวของสุทัศน์เองถึงโรงพยาบาลตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาถึงเหตุการณ์ตรงนี้เองก็มีการถามคนที่อยู่ในพื้นที่คนที่เห็นเหตุการณ์ว่าใครเป็นคนก่อเหตุกันเพื่อนนักท่องราตรีที่เห็นเหตุการณ์ตรงนี้เขารู้จักโจ้ดีอยู่พอสมควรกันเพื่อนเคยเห็นหน้าเห็นตากันเขาก็เลยบอกกับตำรวจว่าคนที่ก่อเหตุนั่นก็คือโจ้จูมคำหรือว่าโจ้น้ำท่อมกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกติดตามไล่ล่าตัวของโจ้กันเพื่อนปรากฏว่ามันหนีหายไปไหนไม่รู้กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดในวันที่ 19 มกราคมปีพ.ศ.
2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยเดินทางไปขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดศรีสะเกษเพื่อมาจับโจ้กันเพื่อน ตรงนี้เองโดนไป 4 ข้อหาสำหรับหมายจับใบนี้กันเพื่อน 1 ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามาตรา 288 กันเพื่อน อัตราโทษก็คือ 15 ปีถึง 20 ปี และมีโทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิต 2 ก็คือข้อหาพยายามฆ่ากันเพื่อน อัตราโทษ 2 ใน 3 ของคดีฆ่า 3 ก็คือข้อหาพรบอาวุธปืนอัตราโทษ 1-10 ปี 4 ก็คือการพกปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตอัตราโทษคือ 1 ปีกันเพื่อน เบ็ดเสร็จแผลนี้เองถ้าโจ้ถูกจับกุมตรงนี้เองมีในกระเป๋าแน่ๆไม่ต่ำกว่า 30 ปี 40 ปีกันเพื่อน ตรงนี้เองตุนไว้อุ่นๆกันเพื่อนจะได้ไปกินหนมน้าแบบยาวๆ จะได้ไปวิ่งแกงแบบยาวๆกันเพื่อน อายุน้อยๆแบบนี้เป็นหน้าอ่อนหน้าหวานได้แบบสบายๆนะผู้ใหญ่เขาชอบกันเพื่อน หลังจากนี้ไปโจ้อาจจะได้นอนก่อลูกกงร้องครวญครางกันเพื่อนประสานเสียงกระแทกล่องตูดจากกระเจียวของน้าผู้ใหญ่กันเพื่อน เสียงกระแทกดังตับตับตับโจ้ก็จะร้องสวนออกมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียวล่องตูดเหลือเกินนะ เสียวล่องตูดเหลือเกินนะ ลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อน นี่ก็คือสิ่งที่โจ้จะได้รับหลังจากนี้ไปกันเพื่อนเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำหรือถ้าหนีก็ต้องหนีแบบยาวๆ 20 ปีกันเลยทีเดียวกันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของโจ้จูมคำกันเพื่อนวัยรุ่นเห่อหมอยที่ไปก่อเหตุฆาตกรรมหัวหน้ากาดกันเพื่อน จุดจบสายห้าวกินข้าวในคุกกันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม